ชิวๆไป
ต้องลองเลย
แรงไหนแล้วกัน
ผม ก็ลองเธอได้ไหม
โอ้เฮ้ยเจอ top 10ว่ะเฮ้ย
ถ้าเจ้าคง
มึงดูเจอ clan top 10เจอ
เธอ
clan top 10ว่ะ ไอ้เหี้ยเจอ top 10ไหวบ่นี่50ดาวนี่
กูด้วย
จะขึ้นไหม
เดี๋ยวน้องรักมันลงมาแล้วเพื่อน ท็อปแตก
top แตก top กระไทยด้วยอู้เลยจับปะเฮ้ยพวกนั้นมันคือจังกี่ยิงคมแท้แม่งยืนรอเลยนะ เอากระปุกบ่ล่ะ
นี่นะ
เฮ้ยมันเข้าแล้ว
เรื่องหัวกระบิน
มันโดดใส่ใครเนี่ย เอาเฮ้ย
ดาวดาวดาวไม่ได้ลาดด้วย
ดาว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  อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเพื่อน ฮัลโหลน้อง น่ะน้องบ่ปากเก็บตายเลยนี่หลังแฟต
แต่
คนในแคนบ่ปากสวย เฮ้ยอยู่ตรงกู มัน บอกเดียลุมนั่นละ
หัวแตก
top 10แล้วไง
ก็หัว
top 10แล้วไงคนดู50ดาวไม่มีใครขัดขวางได้โทษที ชิวๆไปขอแอคก่อนละกัน <coughs> หัวแตกกระบันแยกแยกซ้ายแยกขวางงนะ ไม่ได้สตรีมมาโดน โอ้โหบักเดียทำไรเดียทำไรน้อง บักเดียแม่ง damage หลายกว่ากูโทษที เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไม่ได้สตรีมมา 3-4 วันแล้ว ขอแบบลงคลิปก่อนละกัน50ดาวชิวๆไป ไหวบอไหวบอ แต่มาปัดซ้ายปัดขวา เฮ้ยน้องน้องระวังน้องเขาเจ้าอยู่นั่นเบิดน้องเฝ้าไปน้อง เฮ้ยคนดูครับ
เฮ้ยเฮ้ยกูจีตาย ซอยกูดี
ตายยังเราน้อง มันอยู่ไหนน้อง เดี๋ยวดักครั้งนี้ให้ดักครั้งนั้นดิแฟต
เอาเลยเอาเลย
ว่าแล้วมาแล้ว โอ้ตายวอประธานสวย
น้องชายเฮ็ดหยังกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยว่าดู ชุบชุบอ้าวชุบประธานบักเฟเฮด ทีมแพ้ อ้าว very good top 10เก็บรัวๆ
ปืนกูมันดี ปืนกูดี
มันจะไหวกับแคน top 10หรือเปล่า งงนะ top 10จริงๆนะ
อันนี้แค่น้องนี่มันเป็นไผกูถามไหม
คนดูครับโหดนะ
คนดู โคตรลาวไอ้เหี้ย
เออร้องร้องเฮ้ยเฮ้ย โดนยิงหัวไปแล้วร้อง คุณดูถูกคนดูผมเนาะ ดูผมยังไม่เปิดโปร
โอ้โห
เฮ้ย กูลงไปสโคปเอา ซอยนี้เอา เอามัน โอ้โห ดาวแล้ว เหลืออีกตัวเดียว สองตัวในนี่ ฮะ บักเดีย
ดาวหนึ่ง
บักแฝดที่หยัง อ๋อ
เอาดาวหนึ่งเดียวไม่เอา
มันอยู่กับบักเดียเบิด ถ้ามึงมาซอยบักเดียมันก็แล้วเรื่องเบิดเลยเด้นี่ เบิด เอาเบิด ถ้าบักเดียดาวคือทีมแพ้เลย เพราะว่ามันอยู่นำบักเดียเบิด เพราะว่ามัน
มึงทุ่ม
เดียอยู่นั่นล่ะ บักแฝดยิง
นะ
เอายิง อ้าว เจริญเจริญโยม ให้บุญ
ถอยมาน้องรักมาเอาอยากกับไอ้
นี่ละเดีย ทำดีนะ เอาบักแฝดดักบ้องเก่าเมื่อกี้ดักเห็นอย่างทางนี้บักเดียดักเร็วเอา
เอาเด้อ
โอ้โห
เบาๆ
อันดีน่ะ
เวเร
M4 เฮ้ยมันอยู่กับแฟดเอา เดียเอาบักแฟดตาย
เฮ้ย
มัน
เดียเบิก
เฮ้ยบักเดียอย่าเข่าเอา
เดี๋ยวมันไป หลังหลังหลัง
ตายวงเอา สิตายวงเอา ดักนี่ไว้นั่นละ มันมาได้เด้นี่มันมาได้เด้นี่ แฟดระวังหลัง นี่ไม่เขาป้องนี่ ใส่กระหลังมูสู มึงยุดหนาประยุทธ์ไว้เอ้ย <coughs> สวย
เอ้ามันบ่ตาย
ตายแล้วเอ้ยซ้ำศพ
หัวแตกอยู่หนา
คนดู50 ดาวชิวๆปะวันนี้ มึงอย่าพลิกเกมมานะไม่เอานะขอระเบิดหนึ่งลูกน้อง น้องเอาระเบิดมาดิน้อง ระเบิดน้อย สวยสวย ดูไว้ระเบิดแบบลูกเดียวเก็บสี่งง จะงงไปหมดเซิร์ฟเลย ไปแล้ว วิ่งดีครับลอยอะไร เอาเฮ้ย ฮะ ดาวเลยกูดาวแล้ว ชุบได้ครับถ้ามาชุบได้นะหมายเลข2ครับ ไอ้สวยสวยมูกูมันดีน้องชายชุบไปนะน้องชายสวยตอนนี้จะให้เพื่อนแบกแล้วก่อน เฮ้ยถือหัวเต้นเน้นๆบ่ตายมันอ้อมซ้ำก่อนมันอ้อม สวยมันอ้อมขึ้นเทิงแล้ว ขึ้นเทิงเด้อแฟตระวัง ตอนนี้ให้แบบทีมแบกเลิก ละกันแบบไม่อยากให้
นะก็ดาวอยู่นะ
เอ้ยหลังนะ
โอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่นะให้ทีมแบกหลังนะลงล่างนะล่างนะ
ข้างในบอกดอก
ให้ทีมแบกละกันวันนี้50 ดาวเพื่อนแบกโทษทีไม่ได้เล่นเองด้วยเฮ้ยเล่นเองนะ เฮ้ย โอ้โห ว่าแต่บักเดีย โอ้ ว่าแต่คน บักเดียแล่นนำมึง อยู่นี่ล่ะ มันอยู่นี่ล่ะ อยู่ในนี่ล่ะ เอ้า ไปซื่อๆ ซะ ไปได้บ่ไกลดอก นี่ละ ดักอยู่นี่ละ ได้ยินเสียง ว่าแล้วอยู่ทางหลัง หมู่สูเฮ็ดหยัง เอา มันแฟด เอา มึงลงทางนี้ คิว พี่ขอ อ้าฮ่า เป็นได ดูถูกคนดูกู พลังแห่งคนดู กูได้ฟาร์มาส
เป็นได ลูกซองกูบ่ได้อะ ลอง
กูได้ฟาร์มาส ย้อนมึง เอา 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 เอาไปเลย ใครจะเอา เอาไปแม่งเลย เอา ไปดีครับ รออะไรครับ ไปดูคลิปด้วยนะครับ 50 ดาวนะ ชิวๆ รู้จักค่าหนึ่ง 50 ดาวไหมล่ะ โอ้โห กูตาย เสียงดังฟังชัด เสียงอย่างนี้ใช่เลย มาเป็นตี้เลย เฮียเย็ดโคกเข้ามาหาพี่เลย สองตัวน้อง เอามัน มันสองโต เฮ้ย บ่ไหว ก็บอกให้มันลุมนำกัน เอ้า บ่แฟนมึงบ่เห็นตีหน้ามึงอะ
เอ้า
โอ้โห น้องทำไร
วางไอ้วอลลี่
แบบชาร์จนำกัน เขาเจ้าชาร์จนำกัน เขาสู้เฮาบ่ได้ดอก ดูซื่อซะ ถ้าชาร์จพร้อมกันแบบพร้อมกันเลย เฮ้ย ดาวเบิด เฮ้ย เวลคัม เอเตอร์บิว บิว ซ้ำก่อนได้นะ น้องชาย
เย้ เก็บสี่อะ
เฮ้ย 2-1 บ่ถือว่าลุมน้อง ไปอยู่หม่องนั้นไหม หม่องมุมๆ นะ ได้เปรียบเลย เอ้ย สู้ใครได้ พลังแห่งคนดู ชิวๆ คนดูว่าอยากเจอ 3-1 แต่แม่งได้อันนี้ ดึก นั่นละ ตายแล้วนะ โบะ นั่นดิ มันมาอีกแล้วน่ะ มันโดดลง โดดลงตัวหนึ่งเด้อ ชาร์จ เฮ้ย เฮ้ย ดู เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปอย่างนี้นะ ระเบิดมีไหม วิเดียว
แตก
ดันไปเตรียมยิงเลยแหม ยิงลัดหน้าไว้ก่อนนะ ดันไปยิงลัดหน้าไว้ก่อนเลยเพื่อน
ตายเลยก็ได้ เดี๋ยว
เอาไอ้ ปล่อยมันเกม เอาไอ้วอ
ปล่อยเกมตึง
เออ นั่นละ บัก นี่ละ ยิง โดดยิง เฮ้ย ท้าทายอำนาจมืด บอกแล้ว เฮ้ย เอ้ย คนดูซ้ำศพเกิน เอาว่ะ ชิวๆว่ะ คนดูแบกว่ะ เฮ้ย แอค แอค ต้องแอคแล้ว อย่างหล่อเย็ดคก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เน็ตมันจะช้าทำไม เฮ้ย แลนกู เฮ้ย 50 ดาวกูล่ะ ไม่อยากจะโม้อะครับน้อง 50 ดาวชิวๆ ไป